ไปแล้ว
นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณ
มันไปแล้ว
ปาปีกับคุณยายายพาน้องโนเอลมาเที่ยวซาฟารีเวิลด์ค่ะ นี่ค่ะ เอลเอลหันมา โมนามูสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ ไหนโนเอลสวัสดีครับ อุ้ย สวัสดีครับก่อน
ยาย ทำไมทำไมน้องไม่อยู่ตรงถนนน่ะ
ก็นกเขาก็อยู่ตรงนี้แหละลูกนี่เนี่ยโอ้โหดูสิคะนกเต็มไปหมดเลย นี่ค่ะซาฟารีเวิลด์ค่ะ มีม้าลายด้วยมนามู นี่ค่ะม้าลายค่ะ ตอนนี้ ขั้นแรกเลยที่เราเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอโซนนี้เลยค่ะ ก็คือมีนก สารพัดนกเลยค่ะ แล้วก็มีม้าลาย เนี่ยค่ะคละเคล้ากันไปตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้ยกล้องเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะขับรอบหมดเลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะนกเต็มไปหมดเลย นี่ค่ะอู้ยนกทำรังอยู่บนนี้เต็มเลยค่ะ ว้าว นี่ค่ะ
ว้าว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 
ก็นี่แหละ
ยายายหนูไม่เอาครับ
เดี๋ยวก่อนสิให้กับพี่ใส่ถุงนี่ค่ะโอ้ยนกกำลังบินว่อนเลยค่ะ
ป๊าปี้ไข่ของเหรอครับ
นี่ก็ยืนจังก้าเนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่หรอ
ไม่ยอมไปไหนเลยนี่ค่ะ
Zebra.
นกตัวใหญ่มากค่ะ
เฮ้ยป๊าปี้น้ำ
โอ้ดูคอเขาสิตองแตงตองแตงอุ้ย อุ้ยดูสิที่เขาเก็บอาหารถุง น่าจะใช่ถุงเก็บอาหารของเขาค่ะอู้
ตุ้งตังตุ้งตังตุ้งตัง
ใหญ่มาก นี่ค่ะม้าลาย
ตุ้งตัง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 
ตองแตงตองแตงเอลเอลหันมาคุณยายดูม้าลายเนี่ยค่ะม้าลาย
ตุ้งตังตุ้งตังตุ้งตัง
ว้าว โอเคค่ะน้องเอลตื่นเต้น เดี๋ยวขอ ให้ชมโซนนี้ละ เดี๋ยวเดี๋ยวไปต่อค่ะ โอเค
ยาย
ขอชมก่อน
หนูไม่เอา
นี่ค่ะ ช่วงนี้นะคะ นกเยอะมาก มากมากเลยค่ะ โอ้โห เยอะมากเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะซูมให้ดู
ไม่ให้พ้น
นี่ค่ะอู้ยนกทั้งนั้นเลย โอ้โห เยอะมาก โอ้โหตัวเล็กตัวใหญ่ดูสิคะ
ที่นี่เยอะ
คอยาวห้อยตรงเต็ง
ยาย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าโดนมืออย่าโดนมือคุณยายใจ
ยายครับถ่ายที่นี่แล้ว
โอเคโอเคถ่ายแล้วอย่ายึงอย่าดึงมือ อย่าดึงมือ อย่าดึงมือครับ
อย่าเปิดกระจก
นี่ค่ะ โอ้ยนก
อุ้ยเยอะตรงนี้
คุณแบบปีปิด มานามูปิด please โอ้ โอ้ยนกเยอะมาก ว้าว เยอะมากเลยค่ะ
โอ้
โอ้โห โอเคขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงโซนยีราฟแล้วนะคะ นี่ค่ะ ว้าว ยีราฟเห็นไหมคะ เยอะมากค่ะ ยีราฟแล้วก็ม้าลายค่ะ นี่ค่ะ อู้อู้ยีราฟเยอะมากนี่ค่ะ ตรงนี้ก็มีค่ะ นี่ค่ะ โอเค ปิดกระจกก่อนเหม็นมาก เหม็นผู้ผู้เหม็นฉี่เนาะ
มัน
นี่ค่ะ โอ้ เยอะค่ะ
แล้วน้ำน้ำอ่ะ
เนี่ยรถเยอะมากเลยค่ะรถเข้ามาเต็มเลยค่ะตอนนี้ โอเคม้าลายอยู่ตรงนี้นะคะว้าวเอวตื่นเต้นไหม เร็ว ตื่นเต้นไหมครับ
ลงได้ไหมอ่ะ
No cannot เอวพูดไม่รู้เรื่องลงไปสิยีราฟจะได้กินน้อง โอเคขอบคุณค่ะค่ะตอนนี้ก็มาถึงตรงนี้ค่ะแรดค่ะสามตัวนอนเรียงกันเลยค่ะนี่ โอ้โห สุดยอดค่ะ นี่ค่ะแรด แรดตอนนี้นอนอยู่กันแค่สามตัวแต่ฝั่งนู้นเขายืนอยู่เราไม่ทันถ่ายได้ไม่ได้ นี่ค่ะรถเยอะค่ะ ตรงนี้ก็ม้าลายตรงข้ามก็คือมีม้าลายตลอดเลยช่วงนี้ โอเคค่ะนี่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็น
สีดำ
ไม่ทราบว่าอะไรนะคะวัววัวแดงหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ไม่ใช่ค่ะ
กระทิง น่าจะกระทิงหรือเปล่าไม่แน่ใจเนี่ยอยู่กับ
ลงมาค่ะลง
เอ่อ กวางค่ะ
พูด
เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะไปถึงตรงนี้จะมีกวางอันนี้ก็คือม้าลายเนี่ยค่ะแถวนี้จะเป็นโซนกวางแต่ยังไม่เห็นกวางเลยค่ะเพิ่งจะเห็นตัวเดียวเนี่ย นี่ค่ะเดินมาแล้วค่ะ
ทำไมหนูน่าหนูจะเอา
เนี่ยค่ะเดินมาแล้วเดินมาแล้วค่ะอุ้ยเดินไปนู่นแล้วคนเดียว
บะปี
เนี่ยค่ะ
ครับ
กวางกวางน้อยโอเคเหนื่อย อ๋อนี่ค่ะกวางอยู่ฝั่งนี้ นอนอยู่ฝั่งนี้ค่ะ เขาเดินคนเดียวนี่นอนอยู่ทางโน้นค่ะ นะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะโอ้มองไม่เห็น โอเคค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะตัวนี้ก็ตัวอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะนี่สวยมากค่ะ ดูเขาสิคะโอ้โหยาวมากว้าวนี่สวยค่ะ ว้าวเขาเขายาวมาก อือหือเห็นแค่ตัวเดียวค่ะ นี่ค่ะตอนนี้มาลายเดินมาแล้วค่ะ ว้าว เขาก็ให้อยู่ปะปนกันเนาะนี่นี่นี่เดินมาแล้วค่ะโอ้โหได้เห็นชัดๆเลยแฮะ เอลสวัสดีครับก่อน
สวัสดี
สวัสดีครับโอ้ยเดินมาแล้วค่ะเดินมาแล้วค่ะนี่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  โอ้ยหลายตัวเลยค่ะ ว้าวขนตรงคอสวยมากอ่ะเป็นแพเลยอ่ะ
สวยเลย
นี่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 เป็นแพเลยค่ะ ดูดิอู้ อย่าอย่าเปิดเอว ห้ามเปิดลูก โอ้โห
หนูได้ไม่ได้ฝึก
ขน ปะปีห้ามเปิด please โอ้ยดูขนที่คอดิโอ้โหสวยมากอ่ะ โอ้โหสวยจังเลยอ่ะเพิ่งจะเคยเห็นชัดๆขนาดนี้
มาแล้ว
โอ้โหมันตั้งสวยมากเอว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 หลบ เอวหลบคุณยายจะถ่ายถ่ายวิดีโอตรงขนที่คอยีราฟ
เออยุงกัดหนู
นี่นี่ นั่นไงโอ้ยสวยจังเลย
โอ้ยยยุงกัดหนู
เนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึงดูดูขนขนโอ้โห
แม่ยายยุงกัดหนู
มันตั้งแบบ
แม่ยายยุงกัดหนู แม่ยายยุงกัด
เนาะ นี่ค่ะเรามาถึงจุดนี้นะคะตรงนี้โอ้โหดูสิคะเขาพากันไปนอนใต้ซุ้ม ทั้งหมดเลยน่าจะเป็นกระทิงมั้งคะกระทิงแดงอะไรเนี่ยค่ะกระทิง เนี่ยค่ะโอ้ เยอะมาก โอ้ เอว มันย้อนโอเคเนี่ยค่ะ
ไปดู ไปดู ไปดู
โอ้ยถ่ายในรถเนาะมันลำบากแท้
ไปดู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 
เนี่ยค่ะ โอเคค่ะตรงนี้ค่ะ เรามาถึงโซนของสิงโตแล้วนะคะ
คนเศร้าเศร้าแล้ว
หลานชายบอกว่าคุณยายสิงโตดูเศร้าจัง เขาไม่เศร้าหรอกลูกเขาก็พักผ่อนของเขาเนี่ย
เขาเศร้าสิ
ไม่เศร้าหรอกลูก
เศร้าสิ
ไม่เศร้าครับโอเคโอเคนี่ค่ะตรงนี้โซนเสือนะคะเสือโคร่งเนี่ยค่ะ
ตรง
เนี่ยค่ะนอนห้อยหัวตองแต่งส่วนไอตัวนี้ก็เดินค่ะ
นอนว่า
นี่ค่ะเขามุดอยู่ใต้
อันนี้วัน
เขาเดินไปเดินมาเนี่ยค่ะเขามุดอยู่ อาจจะมองไม่เห็นนะคะ
กินกูกู
นี่ค่ะส่วนตัวนี้ก็หลับ ตองแต่งตองแต่ง นี่ค่ะ โอเค นี่ค่ะเสือค่ะ โอ้ตัวใหญ่ค่ะกำลัง เดินอยู่ค่ะเสียงตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมนั่นน่ะ แล้วก็บางตัวก็นอนแต่ตัวนี้ใหญ่ เอวอย่าเสียงดังคุณยายถ่ายวิดีโออยู่ โอ้ เสือโคร่งค่ะโอเค นอนแล้ว นี่ค่ะตอนนี้เรามาถึง เอ่อฮิปโปนะคะนี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นทีมที่เขาต้องนั่งรถ เข้ามาดู เนี่ยค่ะเขามีรถแบบนี้ให้คนที่ไม่มีรถส่วนตัวนั่งได้นะคะ นักท่องเที่ยวค่ะนี่ค่ะโอ้ฮิปโป เดี๋ยวนะคะซูมให้ดูก่อนฮิปโป ฮิปโปโตมัสนี่นี่นี่ฮิปโปมาแล้วเอลเอลดูฮิปโปเอลน้องๆมาดูฮิปโป มันไปแล้วนี่นี่มันมาแล้ว
มันมาหาเอลแล้ว
ใช่ใช่นี่นี่หนึ่งตัวสองตัวสามตัว
โอ้
อุ้ยฮิปโปตัวใหญ่มาก
ไอ้หา
อย่าโดนมืออย่าโดนมือ นี่ค่ะกวาง
ฝากู
นี่นี่อู้ยฮิปโปอ้วนมากอ่ะ อ้วนมากๆเลยค่ะ โอ้โห ดูกวาง กวางน้อยนี่ค่ะ ได้ดูกวางใกล้ๆแล้ว นี่ค่ะ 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 ได้ดูกวางใกล้ๆแล้วนี่ โอเค โอเคค่ะ นี่ค่ะ เด็กๆชอบ นี่นี่นี่โอ้โอเค ขอบคุณค่ะ
จะอยากของหนู
นี่ค่ะ ตอนนี้คือจะหยุดจะจบแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เอ่อสุดท้ายแล้วค่ะ กวางค่ะ มีแต่กวางทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ กวางค่ะ กวางน้อย
กวางน้อ
แล้วก็นกเต็มไปหมดเลยค่ะ
ยมันเป็นเธอเป็นนกนก
ดูนกสิคะ เยอะมาก โอ้ย นกเยอะมาก
นกมันเป็นจะไป
โนเอลดูนกสิเอลดูนกข้างบนสิลูก
เจอ เจอ ไป นาน
ค่ะ อันนี้กวางค่ะ
นานนานนาน
กวางค่ะ
นา
นอน
น
กวางเข้าลายสวยมากกวางตัวนี้
น้องเอวหนึ่ง
นี่ค่ะ
ดอกหัวเป็น
นี่ค่ะกวาง แล้วก็มีนก เอ่อ คุณสามีอันนี้นกอะไรคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยนกอะไรเอ่ย ลืมชื่ออีกแล้วเนี่ยนกเนี่ยไอ้นกตัวเนี้ย เออเนี่ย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  What the name อะลิง you know จำไม่ได้ คุณสามีก็ไม่รู้จัก <laughs> เนี่ยค่ะ
ฝรั่งเศส ému.
อีมืออะไรภาษาอิ
Ému.
ภาษาฝรั่งเศสฝรั่งเศสฝรั่งเศสอีมือ
Les émus.
อีมือ แต่ภาษาไทยอ่ะ ชื่อเขาเรียกอะไรวะภาษาอังกฤษ
ผมชื่อเอมิลเขาชื่อเอมู
อ๋อ อีมือ อีมือ อีเมล โอเค now จบแล้ว bye bye ทุกคนเอลโนเอล bye bye มาปิปาปิปาปิหันมา bye bye จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณนะคะ ที่พาชมซาฟารีเวิลด์โอเคซาฟารีเวิลด์ค่ะ ท่านใดอยากมามาชมก็มาได้เลยนะคะ
กลับมาแล้ว
สุดยอดค่ะ เรากำลังจะออกแล้ว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอโทษค่ะ จริง ๆ ยังไม่จบค่ะ ตอนนี้เราออกมาแล้วเจอหมีค่ะ นี่ค่ะ เป็นโซนหมีนะคะ ตัวใหญ่มากค่ะนอนอยู่เนี่ย
รอขอหนูดูหน่อย
นี่ไง นี่ไงเอลเห็นไหมเนี่ยเนี่ยตัวดำๆเนี่ย เนี่ยเขานอนอยู่เนี่ยตัวดำๆเนี่ยเห็นไหมลูก
เห็นแล้ว
เออ นั่นแหละ เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นมันมีอีกไหมเนี่ยรถกำลังมากันเยอะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะอ๋อมีตรงนี้อีก โอ้ยนอนหงายท้องหงาย โอ้นอนหงายท้องผึ่งเลย อืม นั่นไง นอนหงายท้องยกเท้าดำๆนั่นน่ะ มันนอนยกเท้าหงายตีลังกา อือหือ โหดูท่านอนของเขา เดี๋ยวนะคะ อยู่ตรงไหนนี่ มองไม่ทัน มองไม่เห็นแป๊บนึงนะคะ นี่อ่ะท่าดำๆเนี่ยค่ะ ขาเขา โอ้สุดยอดแสบ อือหือ ตัวใหญ่ด้วยอะค่ะ ตัวใหญ่มากนี่ โอ้โห
โอ้ยเหรอ
ตัวใหญ่ค่ะนู่นทางนู้นอีกตัวหนึ่งค่ะ
ละลายค่ะขอ
โอเคเดี๋ยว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 โอเคค่ะ
ดูหน่อย
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ ควายแอฟริกาค่ะ ค่ะ สุด นี่ค่ะ โอ้ ควายแปลกๆดี
อะไร อะไรอะไร
นี่ค่ะ
อะไรติดอ่ะ
ว้าวโอเคค่ะ
อะไรอะไร